สวัสดีครับ ก็มาที่ตัวอย่างต่อไปเลยนะครับ แล้วก็ดึง แอล อี ดี มาครับ เป็นตัวอย่างที่เกี่ยวกับการใช้ปุ่มนะ อันนี้ก็ดึงตัวต้านทานมา แล้วก็ดึงปุ่มมาด้วยครับ แล้วก็ Arduino พร้อมกับบอร์ดครับ ขออนุญาตจัดองค์ประกอบสักนิดนึง นี่ครับ นี่ ตำแหน่งแบบนี้ได้จะโอเค แล้วก็อันนี้มานี่ ขยับสักนิดนึง ปั๊บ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 เอาเกินละตัวนี้ แล้วก็เชื่อมนี้เลย แล้วก็นำบวกครับ บนล่างเนี่ย เชื่อมต่อกันก่อน แล้วเราก็ <coughs> เป็นสีให้มัน เนี่ย เชื่อมแบบนี้เลยครับ ต่อไปจะเป็นขาของไฟนะ แล้วก็เชื่อมแบบนี้ ปึ๊บ ให้มันเข้าไปสู่ข้างบนตัวลบ แล้วก็เชื่อมเข้ากับ ตัวต้านทานนะฮะ แล้วก็เชื่อมลงมาที่ตัวบวก แล้วก็นำตัวบวกต่อเข้าขั้วกับ สิบสาม ครับ อ่ะ ต่อไปจะเป็นทางด้านของปุ่มนะฮะ ก็สีชมพูเลย เชื่อมงี้ครับ ปึ๊บ ลากต่อเข้ามา ปั๊บ ให้เข้าศูนย์ แล้วก็ต่อขานี้เข้ากับลบข้างบน เดี๋ยวเราก็ ลบต่อ จี เอ็น ดี ฮะ โอเค แล้วเราลองลองโค้ดมาใส่ดูครับ ครับ ก็เป็นเลข สิบสาม นะฮะ กับ ศูนย์ อ่า ลองดู ไฟกระพริบนะครับ เมื่อเรากด ปุ๊บ มันก็จะดับนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ